สวัสดีค่ะสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่มีปัญหาว่างูเข้าบ้านบ่อยมากนะคะ อยากจะหาวิธีในการไล่งูนะคะ ก็คือหลิงมีต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขามีความเชื่อว่าถ้าปลูกแล้วจะไล่งูนะคะก็นั่นก็คือต้นเสลดพังพรตัวผู้นะคะ เห็นไหมคะเสลดพังพรตัวผู้จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ จะมีหนามเนาะแล้วก็จะมีก้านออกสีม่วงๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือเขาจะมีความเชื่อว่าถ้าเอาต้นนี้เนี่ยไปปลูกไว้ที่บ้านเนี่ยงูจะไม่เข้าบ้านนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสลดพังพรนะคะ ตัวพังพรกับตัวงูเนี่ยเขาไม่ถูกกันนั่นเองค่ะ เขาก็เลยเอาตัวเนี้ยไปปลูกแก้เคล็ดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสรรพคุณทางยาเนี่ยเขาใช้เป็นยาภายนอกนะคะ แก้พวกแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ แต่มีลูกค้าคนคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่า เขาโดนงูกัดนะคะ แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาขยำนะคะ ผสมกับเหล้านะคะ แล้วก็พอกไปที่แผลงูกัดนะคะ แล้วก็น้ำของเขาเนี่ยเขาก็ดื่มนะคะ ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลนะคะ ถือว่าแบบเป็นเหมือนเป็นยาสลายพิษงูอะค่ะ ก็เอาไปลองดูนะคะสำหรับใครเนี่ยที่บ้านเนี่ยงูเยอะมากๆนะคะ ก็เอาลองไปปลูกก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากเลยจริง ๆนะคะ อันนี้หลิงก็เอาตัวเนี้ยไปทำน้ำยาเขียวนะคะ น้ำยาเขียวก็คือเอาน้ำยาที่แก้แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะทักข้อความมาได้เลยนะคะ